ณ์เริ่มวันนี้วันแรกประทะอีสานด่านหน้าฝนปนหนาว สี่สิบห้า จังหวัดระวังด้านอุตุประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ สิบถึงสิบสอง พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมในช่วงเที่ยงวันนี้มันจะพามาดูและติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนจ่ามีในขณะนี้รวมถึงแนวโน้มฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างและ เจ็ด วันข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุจามี เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุโซนร้อนกำลังแรงจามีบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองดานังประเทศเวียดนามหรือศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดเก้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดแปด องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลางในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะทำให้ลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น มีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกกับจะมีลมแรงในช่วงวันดังกล่าว หลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวตามแนวชายฝั่งและจะเปลี่ยนทิศทางเคลื่อนตัวออกห่างจากชายฝั่งเวียดนามกลับเข้าทะเลจีนใต้โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลง ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักหลายพื้นที่และฝนตกหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มโดยเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีและค่อยๆกระจายกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษรวมถึงสุรินทร์ก็ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ที่สกลนครกาฬสินธุ์และในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักเข้ามานะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักมากเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีและจังหวัดตราด ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก เฝ้าระวังบริเวณจังหวัดสกลนครพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาลพบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีพังงาภูเก็ตตรังสตูลกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครพระนครศรีอยุธยาอ่างทองและสิงห์บุรี นอกจากนั้นแล้วนะคะด้านของแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีนครราชสีมาฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยาอ่างทองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีจันทบุรีตราดกรุงเทพมหานครนนทบุรีอ่างทองและสิงห์บุรีส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือบริเวณจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานี ภาคใต้ ยี่สิบแปด ตุลาคม บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนล่างคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ หลังจากนั้นอากาศจะเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ทางตอนบนของภาค บริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ หลังจากนั้นอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ